สิบเก้า แกนนำ นปช.มอบหมายนายวิญญัติ ชาติมนตรีทนายความยื่นหนังสือขอเลื่อนการเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาขัดคำสั่งหัวหน้าคสช.ฐานชุมนุมการเมืองเกิน ห้า คนจากกรณีจัดกิจกรรมเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมาโดยให้เหตุผลว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน มูลนิธิสืบนาคะเสถียรส่งหนังสือท้วงความถูกต้องของเนื้อหาการเรียนการสอนเรื่องสัตว์ป่าสงวนของไทยที่บรรจุในแท็บเล็ตของกระทรวงศึกษาธิการตามคำแนะนำของนายแพทย์รังสฤษดิ์ กาญจนวนิชอาจารย์ภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยขอให้เร่งแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง ด้านกระทรวงศึกษาธิการยอมรับความผิดพลาดขณะนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานรับเรื่องไปแก้ไขแล้ว การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.จับมือสี่หน่วยงานคือสำนักงานกสทช.กรุงเทพมหานครบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเดินหน้าโครงการนำสายไฟฟ้าและสายสื่อสารโทรคมนาคมลงใต้ดินรองรับการเป็นมหานครแห่งอาเซียนระบุขณะนี้กฟน.กำลังทำโครงการระยะเวลา สิบ ปีบริเวณจิตรลดา ปทุมวัน พญาไท นนทรี พระรามสาม รัชดาภิเษกพระรามเก้า วงเงินกว่า สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท ด้านกสทช.จะนำสายสื่อสารในจังหวัดเชียงใหม่และภูเก็ตลงใต้ดินเพิ่มเติมด้วย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวในประเทศไทยมากกว่า สิบ ล้านคน พร้อมตั้งเป้าเพิ่มสัดส่วนนักท่องเที่ยวจีนเป็นร้อยละสิบ จากเดิมร้อยละเจ็ดของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมด พร้อมส่งเสริมให้กลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพของจีนเดินทางมาเที่ยวในไทยเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีรายได้ หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อปี เพราะมีกำลังซื้อสูง